สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ เช้าวันนี้ที่อุทุมพรพิสัยหลังจากกลับมาจากบ้านกงพานนะครับไปถ่ายคลิปหมอลำมาก็เลยมาเดินตลาดเช้าอุทุมพรพิสัยนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศยามเช้ากันนะครับ เดี๋ยววันนี้เป็นวันตลาดนัดด้วยนะ22 ตุลา นะครับก็ทุกวันที่2 12 แล้วก็22นี่คือ ตลาดเทศบาลตำบลกำแพงนะครับนี่หน้าวัดประชานิมิตรนะครับ ยามเช้าๆที่อุทุมพรพิสัยนะครับแม่ค้าแม่ขายก็กำลังตั้งร้านเดี๋ยวเราก็จะไปตลาดนัดกันก่อนนะครับว่าวันนี้มีอะไรขายแต่เช้าเลยตอนนี้ประมาณ7 โมงนะครับ ถนนประชานิมิตร ไปลงหนังเก่านะครับเส้นนี้ ข้างหน้าเรานู่นแหละครับไฟแดง ถนนศรีบุญลือแล้วก็ถนน นู่นแหละครับไปลงหนังเก่า นี่มาจากตลาด บรรยากาศ อุทุมพรพิสัยวันนี้ท้องฟ้ามีเมฆนิดหน่อยนะครับ ผลไม้เจ้านี้มาแต่เช้านะครับหน้าร้านบุญชัยนะครับจะมีของขายเป็นผัก หอมกระเทียมนะครับนะ นี่ครับขายดี เจ้านี้ ลูกค้าเยอะมากนะครับ หัวมุมทางไปคิวรถเก่านะครับเส้นนี้ มาเช้าๆจะได้เลือกก่อนนะได้ผลไม้ใหม่ๆนะ โอ้ลูกค้าลุมแล้วครับ เนี่ย7 โมงเช้านะครับบรรยากาศเดี๋ยวแกคึกคักอีกทีประมาณ9 โมง นะครับพี่น้องมาจากบ้านข้าวเม่านะครับนี่ ขายในตลาดนัดนะในร้านนี้นะครับ ยาม เช้าๆผู้คนก็ยังไม่เยอะนะครับเพราะว่าเป็นเช้าอยู่นะครับ บรรยากาศแม่ค้าแม่ขายกำลังเตรียมของขายตลาดนัดอุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ผลไม้ แม่ค้าน้อยอีกแล้วครับนี่ขายข้าวเม่าช่วยแม่ <laughs> นี่ เท่าไหร่นะ20 บาท
20
แบบหวานนะครับ ข้าวเม่าข้าวเม่า
เทศกาลกินเจไปขายกันที่กรุงเทพ
ออกไปกรุงเทพเหรอครับ
เพราะว่าลูกชายของคุณเขาอยู่กรุงเทพไป้ขายที่
โอ
ฟิเตมา
โอ้
ติดใกล้ๆกับหัวลำโพงอ่ะ
ครับครับ
ศาลเจ้าขอบคุณนะคะ
เป็นคนที่นู่นเหรอครับหรือว่ามาอยู่ชุมพร
ค่ะ คุณเขามีลูกอยู่นู่น
อ๋อครับครับครับขอบคุณครับ
ก็เลยไป
ครับ <laughs> ครับ
เสร็จแล้วก็ไปออกพรรษาที่ภูสิงห์เขาใช้ข้าวเม่าในการทำบุญทางนู้น
โอ้ โอ้
ห้ามหลวงพ่อบางรูปรับไว้เลย4 ถุงถุงใหญ่ๆ
ครับ
เขาทำบุญด้วยข้าวเม่าโซนนู้น
โอ้ดีดีดีครับ
กันทรลักษ์ขุนหาร
อืม
ภูสิงห์นี่ข้าวเม่าดีกว่าโซนเรา ขายได้5 สอบ10 สอบ9 สอบคือสอบละ10 โล10 โล
เอาเป็นกระสอบเลย
แม่ค้าจะไปทุกนัดไม่มีวันหยุดศรีสะเกษก็จันทร์ศุกร์
อืม ครับผมเห็นอยู่ที่ศรีสะเกษตรงข้างสุนเฮง
จันทร์ ค่ะจันทร์ศุกร์จะขายแกงด้วยขายลาบ
ข้างสุนเฮง ครับ โอ้ครับครับ
ยังไงก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอโทษที่มาแล้วไม่เจอ
ครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม ต้นไม้คึกแล้วครับคึกแล้ว พอสายๆก็เริ่มคึกแล้ว เราเดินออกไปในซอยคิวรถเก่านะ กระติบข้าวก็มี ตลาดนัดวันที่2 12 22มากกว่า40 ปีนะครับตลาดนัดแห่งนี้นะครับ ตรงนี้คิวรถเก่านะครับเราจะเดินออกไปฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้มีรถสองแถวเก่ามาจอดนะครับวันตลาดนัดประมาณสัก 2-3 คันนะสายเมืองจันทร์สายห้วยทับทันแล้วก็สายผือใหญ่
อ๋อโทรศัพท์เขาอยู่กับเพิ่นเนาะ
มาสายพระล่ามมันกุพาดแต่เลยมาแวะตลาดเต่า
บอก พอดีได้ยินเสียงมันได้มองไง
โอ้ดีเสียงกระจำได้
จ้า
โอ้อยู่เนี่ยอุทุมพรเลยว่าร้านใดครับขายของเนี่ย
ดูมันขายป้าขาย เล็กเล็กจ้ะ
โอ้ครับผมวันนี้เพิ่นพอดีพอเจ้าของทองเจริญเพิ่นเอิ้นไปถ่ายจำผมได้คือกัน
จ้ะ
ทองเจริญเป็นหนังโบราณนะหนังเก่าอุทุมพร
เออค่ะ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 
โอ้ขอบคุณหลายๆครับที่ทักทายครับผมครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า ติดตามตลอด
ครับผมขอบคุณครับครับ
จ้าจ้า
คุณยายขาย เป็นแม่อยู่ในตลาดอุทุมพรนะครับมาทักทายเป็นร้านค้าข้างในนะครับนี่ร้าน ตลาดอุทุมพรยามเช้าวันนี้เราเดินตลาดนัดแบบรีบเร่งรีบนะแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เลย ไม่ได้เข้าไปในตัวตลาดจะเข้าไปไหม เข้าไปซื้อของไหม ไปซื้อหมูบรรยากาศช่วงเช้าๆของ อุทุมพรพิสัยนะครับวันนี้พามา ส่งบรรยากาศนะครับให้กับคนที่ไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้วก็ ดู บรรยากาศเช้านี้ที่อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะลุงอ่อยตัวนี้โอ้ วิถีเช้าๆนะครับมี3ล้อด้วย หน้าวัดประชานิมิตร โอ้คึกคักแล้วครับสายๆ เดี๋ยวเราเข้าไปซื้อของกัน ตลาดสดเทศบาลตำบลกำแพงนะครับ วันนี้มาร้านไก่ย่างหมูปิ้งนะครับ หมูปิ้งไก่ย่างตัวนี้ก็สายแล้วก็ขายเกือบหมดแล้วครับนี่เหลือแค่ประมาณนี้แหละครับ ใหม่ๆสดๆไก่ย่างอุทุมพรนี่สูตรอุทุมพรนะครับร้านนี้ตรงตลาดเลยทางหน้าวัด ประชานิมิตรนะครับนี่มีข้าวเหนียวร้อนๆแล้วก็มีแจ่วด้วยนี่ครับ นี่ไอ้กี้เขา <laughs> พ่อค้าแม่ค้า ครับ นี่ตับแล้วก็ไก่ย่างนะครับแล้วก็หมู สดใหม่ ไก่40แม่นบ่ครับ40บ่
สี่ห้า
ไก่45แล้วก็ตับ
เอาเกล็ด ไก่25
ไก่25แล้วก็หมู25
หมู20
เอาหมู20มา
กับหมู20
หัวใจ10 บาทโอ้เริ่มต้นที่10 บาทบ่
ใช่
โอ้10 20
10 20 25 45
25 45นะครับ
ข้าวเหนียวห่อน
ไก่ย่างอุทุมพรนะครับนี่ครับหน้าวัดประชานิมิตรนะครับทางเข้ามาตรงๆนี่ข้าวเหนียวเป็นใหม่ๆเลยครับ แวะเวียนมานะครับถ้าใครผ่านมาอยากกิน ไก่ย่างร้อนๆสูตรอุทุมพรนี่มาร้านนี้นะครับ รุ่นสุดท้ายแล้วบ่จักรุ่นแล้วครับขายมานี่ โอ้ยของเก่าแก่ตัวนี้นี่ของเก่าอุทุมพรรุ่น3รุ่น3รุ่น2
สามตลาดรุ่นสี่รุ่นสี่สาม
โอ้รุ่น4นี่แหละครับของแท้ของแท้กันเพิ่นบ่เว้ากับบ่ฮู้เลยครับว่าขายมาโดนแล้วครับนี่คืออุทุมพรจริงๆนะครับนี่ดั้งเดิมคิดว่า56เกิน60ปีบ่
เกิน
เกินบ่ โอ้ของแท้ นี่ของแท้อุทุมพรครับบอกแนะนำบอกต่ออีกร้านหนึ่งไก่ย่างอุทุมพรพิสัยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับดีครับครับ คุณยายๆขายผักพื้นบ้านนะครับ ตรงข้างริมถนนตรงนี้นะครับแบบทรงนะครับ นี่ของถูกยังมีนะครับตลาดอุทุมพรพิสัยนะครับเป็นขายแตงโมซอนย่าแตงไทยนะครับ หอมกระเทียมแตงกวา นี่ ซื้อไว้จะกินนะครับ ถุงละ50บรรยากาศเช้านี้ที่อุทุมพร บรรยากาศ7 โมงกว่าๆหลังอำเภอนะครับวันธรรมดานะครับกับบรรยากาศ ตลาดอุทุมพรวันนี้นะครับพามาเดินชมนะครับ อาจจะไม่ครบทุกร้านนะครับก็ตามโอกาสตามเวลานะครับที่เราถ่ายคลิปไปฝากท่านผู้ชมที่อยู่ ตรงนี้ทุกท่านนะครับที่รับชมทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ